Ghost Time Radio เสนอเรื่องสยองขวัญ ผีแมวนรกตาแดง ตลาดนัดตรอกซอยเก่าในย่านบางรัก เป็นที่เลื่องลือถึงเรื่องเล่าของแมวดำตาสีแดง ที่มักปรากฏตัวในยามค่ำคืน แมวตัวนี้มีลักษณะพิเศษคือ ตาทั้งสองข้างเป็นสีแดงเลือด และมักหายวับไปในความมืดโดยไม่มีร่องรอย เมย์หญิงสาวนักข่าวสายลึกลับ ได้ยินเรื่องนี้จากแม่ค้าส้มตำวัยเก่าที่บอกว่า ใครเห็นแมวตาสีแดงนั่นสามครั้ง คนนั้นจะตายภายในเจ็ดวัน คืนนั้น ขณะเมย์เดินกลับบ้านผ่านตรอกมืด เธอเห็นแสงสีแดงสองจุดจ้องมาที่เธอจากหลังถังขยะ เมย์เริ่มสืบค้นและพบว่าตลาดแห่งนี้เคยเกิดเหตุเด็กหญิงสามคนหายตัวไป โดยทุกครั้งจะมีพยานบอกว่าเห็นแมวดำตาสีแดงก่อนเด็กจะหาย เธอสัมภาษณ์ป้าส้ม แม่ค้าขายขนมที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน มันไม่ใช่แมว แต่เป็นปีศาจที่มากับครูแช่ง หมอผีที่ถูกเผาทั้งเป็นในตลาดนี้ คืนที่สอง เมย์เห็นแมวตาสีแดงอีกครั้ง คราวนี้มันเดินตามเธอเป็นระยะทาง สาม กิโลเมตร โดยไม่กระพริบตา เมย์ค้นพบบันทึกเก่าในห้องสมุดชุมชน เกี่ยวกับพิธีบวงสรวงปีศาจที่ครูแช่งทำก่อนตาย โดยใช้เด็กหญิงสามคนเป็นเครื่องสังเวย เพื่อให้วิญญาณเขาได้กลับมา ขณะอ่านเอกสาร ในกระจกข้างหลังเธอปรากฏเงาแมวดำกำลังขยายใหญ่ขึ้น คืนที่สามแมวตาสีแดงมาหาเธออีกครั้ง คราวนี้มันพูดด้วยเสียงมนุษย์ เจ้าคือคนที่สาม พิธีจะสมบูรณ์แล้ว เมย์ตื่นขึ้นในห้องดึก พบว่าตัวเองถูกมัดไว้บนแท่นหินเก่าในตลาดที่รกร้าง เธอเห็นป้าส้มกำลังสวมหน้ากากแมวและสวดคาถา ยี่สิบ ปีแล้วที่ฉันรอคนที่สาม ครูแช่งคือพ่อของฉัน ป้าส้มเปิดเผยว่าเธอเป็นผู้ทำให้คนเห็นแมวตาสีแดง โดยใช้ยาหลอนประสาท และเป็นคนลักพาตัวเด็กๆ เพื่อชุบชีวิตพ่อ ทันใดนั้น แมวดำตัวจริงปรากฏตัวและกัดคอป้าส้ม เมย์พบว่าจริงๆ แล้ว แมวตาสีแดงคือวิญญาณของเด็กหญิงคนแรกที่ถูกสังเวย มันกลับมาเพื่อหยุดพิธีชั่วร้ายนี้ เจ็ดวันต่อมา เมย์เห็นแมวดำตาสีแดงอีกครั้ง แต่คราวนี้ ตาของมันเป็นสีเขียวอ่อน พร้อมกับเสียงกระซิบ ขอบคุณ ตอนนี้เราสงบแล้ว แต่เมื่อเมย์หันไปมองกระจก เธอเห็นตาของตัวเองสะท้อนเป็นสีแดงชั่วขณะ จริงๆ แล้วเมย์คือทายาทสายเลือดของครูแช่ง และวิญญาณแมวได้เลือกเธอเป็นผู้คุมคลังคนต่อไป แมวที่คิดว่าเป็นปีศาจกลับเป็นวิญญาณเด็กที่ถูกล่า คนใกล้ตัวคือผู้ร้ายตัวจริง ตัวเอกกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาป หากคุณเห็นแมวดำตาสีแดง นับดีๆ อย่าให้ถึงครั้งที่สาม
Ghost Time Radio เสนอ คะนึงคิดถึงผี ความทรงจำที่กัดกินจิตใจ ห้องทำงานยามดึก แสงไฟกระพริบจากคอมพิวเตอร์ส่องแสงสลัวในห้องทำงานเปลี่ยววี เมื่อเวลาเลยเที่ยงคืนไปแล้ว ธนาชายหนุ่มวัยสามสิบปี ยังคงนั่งทำงานอย่างอิดโรย เขามักเป็นคนทำงานดึกคนสุดท้ายของบริษัทเสมอ ธนา ธนา เสียงกระซิบเรียกชื่อเขาดังมาจากทางเดินเปล่าเปลี่ยว ทั้งที่ทุกคนกลับบ้านหมดแล้ว ภาพหลอนที่กลับมา ธนาเริ่มเห็นสิ่งแปลกปลอม หนึ่ง ในกระจกห้องน้ำเงาสะท้อนของหญิงสาวยืนอยู่ข้างหลังเขา สอง บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ มีข้อความพิมพ์ขึ้นเองว่า คิดถึงฉันไหม สาม ในลิฟต์มีคนยืนอยู่ตรงมุม ทั้งที่ลิฟต์ว่างเปล่า ความลับในอดีต เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งบอกเขาว่า ที่นี่เคยมีพนักงานชื่อน้ำฝน เธอฆ่าตัวตายในห้องเก็บเอกสารเมื่อห้าปีก่อน ธนารู้สึกตัวสั่นเมื่อได้ยินชื่อนั้น ธนาค้นพบกล่องเก่าในห้องเก็บของ หนึ่ง รูปถ่ายของเขากับหญิงสาวคนหนึ่ง สอง จดหมายรักที่เซ็นชื่อ น้ำฝน สาม ใบปลิวงานศพ ความทรงจำที่ถูกกดทับ ความจริงเริ่มปรากฏ น้ำฝนคือแฟนเก่าของเขา ที่ฆ่าตัวตายเพราะเขาทรยศ เธอ กลับมาแล้ว การเผชิญหน้า ในห้องทำงานยามค่ำคืน ไฟดับสนิท เสียงกระซิบดังขึ้น ทำไมต้องโกหกฉัน ธนาหันไปเห็นร่างหญิงสาวในชุดทำงาน บริษัทยืนอยู่ตรงมุมห้อง ใบหน้าเธอซีดเซียว และมีรอยรัดที่คอ เมื่อแสงไฟกลับมา ธนาเห็นว่า ร่างที่ยืนอยู่ตรงนั้น คือตัวเขาเองในชุดผู้หญิง ตอนจบ การรวมเป็นหนึ่ง เช้าวันต่อมา เพื่อนร่วมงานพบธนาในห้องเก็บเอกสาร เขานั่งกอดรูปน้ำฝนแน่น ด้วยใบหน้าของเธอ ความรู้สึกผิดอาจเรียกวิญญาณกลับมา บางครั้งผีที่เราเห็นคือส่วนลึกของจิตใจเราเอง ความรักที่ผิดหวังอาจกลายเป็นความ obsession ที่ไม่จบสิ้น คุณแน่ใจหรือว่าภาพที่เห็นในกระจก เป็นคุณจริงๆ
Ghost Time Radio จัดให้ เรื่องสยองขวัญ ผีกระป๋องโค้กลอยได้ หอพักมหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่งในกรุงเทพ มีเรื่องเล่าขานมานานเกี่ยวกับห้อง สี่ศูนย์สี่ ห้องที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่ หลังเหตุการณ์นักศึกษาหนึ่งเสียชีวิตอย่างลึกลับเมื่อ สิบ ปีก่อน ณเดชน์นักศึกษาใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเพราะหออื่นเต็ม ถูกจัดให้อยู่ห้อง สี่ศูนย์สี่ โดยไม่รู้เรื่องราวอดีต เขาสังเกตว่าห้องนี้เย็นผิดปกติแม้ปิดแอร์ และบางครั้งได้ยินเสียงเด็กหัวเราะกระซิบกระซิบตอนกลางคืน คืนหนึ่ง ขณะที่ณเดชน์อ่านหนังสือสอบ เขาเห็นกระป๋องโค้กที่วางไว้บนโต๊ะ เริ่มสั่นแล้วลอยขึ้นสูงจากพื้นประมาณหนึ่งเมตร หมุนตัวไปมาเหมือนมีมือมองไม่เห็นจับไว้ พอรุ่งเช้า ณเดชน์เล่าให้พลอยเพื่อนร่วมหอฟัง เธอหน้าซีดแล้วกระซิบว่า นั่นคือนงโค้ก วิญญาณเด็กชายที่ตายเพราะของเล่นติดคอในห้องนี้เมื่อสิบปีก่อน เขาชอบเล่นกับกระป๋องเปล่า พลอยยื่นกระดาษสีเหลืองเก่าให้ มันเป็นรูปถ่ายนักศึกษาเก่าที่แขวนคอตายในห้อง สี่ศูนย์สี่ โดยมีกระป๋องโค้กวางอยู่ตรงหน้า คืนต่อมา ณเดชน์ถูกปลุกด้วยเสียงกระป๋องลากไปมาบนพื้น เขาตื่นขึ้นมาเห็นเงาเด็กเล็กยืนจ้องที่ปลายเตียง แล้วกระป๋องโค้กก็ลอยมาหยุดตรงหน้าเขา พร้อมเสียงกระซิบ พี่มาเล่นด้วยกัน ณเดชน์กับพลอยตัดสินใจทำพิธีส่งวิญญาณ โดยนำของเล่นเด็กและกระป๋องโค้กไปวางไว้หน้าห้อง พลอยสวดมนต์ขณะที่ณเดชน์ผอกระดาษรูปเด็กชาย ทันใดนั้น ไฟดับ เสียงเด็กหัวเราะดังเกื้อบูว่าเมื่อไฟติด ณเดชน์เห็นพลอยถูกแขวนคอที่พัดลมเพดาน โดยมีกระป๋องโค้กกลิ้งอยู่ใต้ร่างเธอ ที่ผนังเขียนด้วยเลือดว่า ฉันไม่ใช่เด็ก ฉันคือคนที่ฆ่าเด็ก กล้องวงจรปิดของหอพักเปิดเผยความจริงว่าณเดชน์คือนักศึกษาที่ฆ่าเด็กชายแล้วปลอมตัวมาเรียนใหม่ โดยไม่รู้ว่าวิญญาณเด็กตามมาหลอกหลอน เช้าวันต่อมา เจ้าหน้าที่พบศพณเดชน์ในห้องน้ำ มีกระป๋องโค้กอัดเต็มปากจนขาบอากาศ และร่างของพลอยที่ตายมาแล้วสามวัน หมายความว่าที่ช่วยณเดชน์คือวิญญาณเธอ ตั้งแต่นั้นห้อง สี่ศูนย์สี่ ถูกปิดตาย แต่บางคืนยังได้ยินเสียงกระป๋องกลิ้งและเสียงเด็กหัวเราะ รูปถ่ายนักศึกษาเก่าที่ตายในห้อง สี่ศูนย์สี่ จริง ๆ แล้ว คือรูปของณเดชน์ในอดีต ที่ฆ่าตัวตายเพราะถูกวิญญาณเด็กหลอกหลอน กระป๋องโค้กที่ดูไร้พิษตอน กลายเป็นเครื่องมือของวิญญาณ เพื่อนร่วมหอที่ช่วยจริง ๆ เป็นผี ลองอ่านอีกที บางที วิญญาณอาจแค่เปลี่ยนเป้าหมายมาหาคุณแล้วก็ได้
Ghost Time Radio จัดให้ ผีตีลังกาสามตอน เที่ยงคืน โรงเรียนมัธยมเก่าศรีพัฒนาการ ถูกปิดลงหลังเหตุการณ์นักเรียนตายในห้องพละเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ตำนานเล่าว่า น้องแบงค์ เด็กชายชั้นม สาม ตายเพราะหกล้มคอหัก ขณะตีลังกาในห้องพละ และวิญญาณของเขายังคงตีลังกาซ้ำๆทุกคืน แจ็คและกลุ่มเพื่อนนักสืบสมัครเล่น ตัดสินใจเข้าไปสำรวจในโรงเรียนร้างแห่งนี้ ตอนแรกทุกอย่างดูปกติ จนกระทั่งเวลาเที่ยงคืนตรง เสียงตีลังกาดัง ตุ๊บ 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 ดังก้องมาจากห้องพละ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในนั้น เมื่อพวกเขาเดินเข้าไปดู พบเพียงแค่รอยเท้าเด็กเปียกๆ เป็นรูปตีลังกาบนเสื่อจิมนาสติกที่เต็มไปด้วยฝุ่น แจ็คกลับมาคืนที่สองเพียงคนเดียว พร้อมกล้องถ่ายรูปเก่า เขาตั้งใจจะบันทึกหลักฐานของวิญญาณน้องแบงค์ แต่แล้ว กล้องถ่ายภาพได้ว่า มีเด็กชายในชุดนักเรียนยุค เก้าสิบ กำลังตีลังกาบนเสื่อจิมนาสติก โดยศีรษะของเขาหมุนไปด้านหลังแบบผิดธรรมชาติ ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังมาจากหลังเขา พี่มาเล่นตีลังกาด้วยกันไหม แจ็คหันไป แต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น นอกจากรอยมือเด็กเปียกๆบนพื้น ที่ค่อยๆลากไปทางตู้เก็บอุปกรณ์ คืนที่สาม ความจริงที่น่าสะพรึงกลัว คืนสุดท้าย แจ็คพาหมอเล็กมาทำพิธี แต่สิ่งที่พบกลับทำให้ขนลุกซู่ ในตู้เก็บอุปกรณ์ มีกระดูกเด็กและสมุดบันทึกเก่าๆของน้องแบงค์ที่เขียนว่า ครูสมชายบังคับให้ฉันตีลังกาซ้ำๆ จนหน้ามืด ฉันล้มแล้วหัวฟาดพื้น หมอเล็กเปิดเผยความจริงที่น่าสะพรึงกลัวว่า นี่ไม่ใช่การตายโดยอุบัติเหตุ แต่เป็นการฆาตกรรม ทันใดนั้น ประตูห้องพละปิดสนิทเอง และเสียงตีลังกาดังขึ้นอีกครั้ง ตุบ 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 แต่คราวนี้มีถึงสามเสียงที่ไม่ใช่แค่น้องแบงค์ บทสรุป วิญญาณที่ถูกซ่อนไว้ เมื่อตำรวจเข้ามาตรวจสอบ พวกเขาพบว่าใต้เสื่อจิมนาสติก มีกระดูกเด็กสามคนที่ถูกครูสมชาย คือครูพละฆ่าหลบปิดไว้ น้องแบงค์เพียงแค่เหยื่อคนสุดท้าย ครูสมชายเสียชีวิตแล้ว แต่วิญญาณของครูสมชายยังคงอยู่ในโรงเรียน และบังคับให้เด็กๆตีลังกาต่อไป คืนนั้น แจ็คเห็นเงาครูสมชายยืนจ้องเขาอยู่ที่ประตูห้องพละ พร้อมกับเสียงกระซิบว่า มาเล่นกัน ครบสามคนแล้วนะ และเมื่อแจ็คหันไปมองกระจกในห้องน้ำโรงเรียน แจ็คเขาเห็นตัวเองกำลังตีลังกาอยู่บนเสื่อ โดยมีครูสมชายยืนยิ้มอยู่ข้างหลัง จริงๆ แล้ว แจ็คคือนักเรียนคนหนึ่งที่ครูสมชายไว้เป็นเหยื่อรายต่อไป แต่ครอบครัวเขาได้ย้ายโรงเรียนก่อน เสียงตีลังกาสามครั้งที่ได้ยินคือการนับถอยหลังสู่การตายของแจ็ค ทุกครั้งที่ใครได้ยินเสียงตีลังกาสามครั้งในโรงเรียนนี้ วิญญาณครูสมชายจะได้เหยื่อใหม่ เสียงตีลังกาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กระจกสะท้อนความจริงที่น่ากลัว ครูผู้ฆาตกรรมที่ยังคงล่าเหยื่อแม้ตายแล้ว หากคุณได้ยินเสียงตีลังกาในโรงเรียนร้าง อย่านับถึงสามนะครับ
สาวไหมผีบอก เสียงกระซิบจากโลกวิญญาณ หมู่บ้านทอผ้าเงียบสงัด หมอกขาวหนาแน่นปกคลุมหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในยามราตรี เสียงกี่ทอผ้าดังขึ้นเองในบ้านหลังหนึ่ง ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปี ที่นี่เคยมีหญิงสาวตายทั้งกลมในกี่ทอผ้า ชายชราผู้เฒ่าเล่า ขณะชี้นิ้วสั่นไปทางบ้านไม้หลังนั้น การกลับมาของเสียงกระซิบ กลุ่มนักศึกษาศิลปะสี่คนเดินทางมาศึกษาลวดลายผ้าโบราณ ฟังดูเหมือนมีคนทอผ้าอยู่ข้างในนะ นักศึกษาหญิงคนหนึ่งเอื้อมมือเปิดประตูบ้านไม้เก่า ทันใดนั้น เส้นไหมพุ่งออกมาจับข้อมือเธอ ลายผ้าที่เล่าเรื่อง บนกี่ทอผ้าเก่า มีผ้าผืนหนึ่งถูกทอขึ้นเองอย่างลึกลับ ลวดลายที่ปรากฏคือ วันที่หนึ่ง ลายดอกไม้ วันที่สอง ลายหยดน้ำตา วันที่สาม ลายใบหน้าคนร้องไห้ ความจริงที่ถูกทอขึ้น พวกเขาค้นพบสมุดบันทึกเก่า ฉันถูกข่มขืนและฆาตกรรมโดยชายในหมู่บ้าน ก่อนตาย ฉันสาบานจะทอผ้าเตือนภัยทุกคนที่เข้ามา การเตือนภัยจากวิญญาณ สมาชิกกลุ่มเริ่มเห็นภาพหลอน ในกระจก หญิงสาวในชุดโบราณกำลังชี้ไปที่ประตู บนผนัง เงาร่างชายลึกลับถือมีดเดินเข้ามา เสียงกระซิบในหู หนีเร็ว การเปิดเผยตัวตนฆาตกร ชายหนุ่มในกลุ่มเริ่มประพฤติแปลกๆ ผมรู้จักลายผ้านี้ มันคล้ายลายที่บ้านผม ทันใดนั้น ร่างหญิงสาวในชุดขาวโผล่จากกี่ทอผ้า หักมุมสุดสยอง ชายหนุ่มกรีดร้องเมื่อเห็นภาพในกระจก ใบหน้าของเขากลายเป็นใบหน้าฆาตกรในอดีต ตอนจบ ผ้าผืนสุดท้าย เช้าวันต่อมา มีผ้าผืนใหม่ถูกทอสำเร็จ เป็นลายรูปคนสี่คนห้อยคออยู่บนต้นไม้ และเสียงกีทอผ้าก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบจากวิญญาณอาจเป็นทั้งคำเตือนและคำสาป ความผิดในอดีตอาจตามมาถึงปัจจุบันในรูปแบบที่คาดไม่ถึง บางครั้ง ความจริงถูกทอขึ้นเป็นลายผ้า คุณแน่ใจหรือว่าเสียงกระซิบข้างหูคุณ เป็นเพียงเสียงลม